นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการพูดถึงว่าทำไม เพราะว่ามีคนมีการตั้งกระทู้ในสื่อโซเชียลมีเดียนะครับว่าทำไมทางรัฐบาลไม่ได้มีการประกาศให้เป็นสภาวะฉุกเฉิน โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่นะครับเพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับว่าตอนนี้นี่ในภาคเหนือ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับก็มีการตั้งคำถามในโซเชียลมีเดียนะครับว่าทำไมนายกรัฐมนตรีไม่ได้ ประกาศเป็นสภาวะฉุกเฉินนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาชี้แจงในประเด็นดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยนายกรัฐมนตรีนะครับนายเศรษฐาทวีสินนะครับท่านบอกอย่างนี้นะครับว่าจากกรณีที่มีคำถาม ว่าทำไมจึงไม่ประกาศให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นพื้นที่ฉุกเฉินในขณะที่ค่าฝุ่นสูงนะครับท่านก็บอกอย่างนี้นะครับท่านบอกว่าท่านก็ได้รับฟังความคิดเห็นและก็ข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วแต่เกรงว่าหากประกาศจะส่งผลทางลบมากกว่าเพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือจะส่งผลกระทบกับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เพิ่งฟื้นตัวหลังจากผลกระทบสถานการณ์โควิด -19 นะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวที่ซื้อประกันมาจากบ้านเขานี่หากเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีภัยพิบัตินะครับหรือว่าพื้นที่ที่มีความฉุกเฉินประกันก็จะไม่คุ้มครองทันทีและก็แน่นอนนะครับว่าจังหวัดเชียงใหม่จะเสียนักท่องเที่ยวที่ตั้งใจมาเที่ยวในระยะสั้นและก็ระยะยาวเราก็เป็นห่วงในเรื่องนี้นะครับนี่ก็เป็น คำชี้แจงของท่านนายกรัฐมนตรีต่อกรณีที่มีการตั้งคำถามในสื่อโซเชียลมีเดียนะครับขณะเดียวกันนะครับทางทีมข่าวก็ได้มีการลงพื้นที่นะครับโดยเฉพาะทีมข่าวในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ได้ไปสอบถามพูดคุยกับผู้ประกอบการในพื้นที่ถึงกรณีที่ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ประกาศให้เป็นกรณีฉุกเฉินในจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยทางผู้ประกอบการดังกล่าวเองก็มีความเห็นด้วยนะครับกับนายกรัฐมนตรีถ้าเกิดว่ามีการประกาศไปก็อาจจะทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวจะไม่เข้าไปในพื้นที่นะครับเมื่อนักท่องเที่ยวไม่เข้าในพื้นที่แล้วนะครับก็จะทำให้เศรษฐกิจรายได้ของผู้ประกอบการในพื้นที่ก็ต้องสูญเสียไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ